เฮ้ย เวลาของฉัน
ยินดีด้วยนะ ตอนนี้คุณแทบเป็นอมตะละ
ที่ดาวดวงนี้เราใช้เวลาชีวิตแทนเงิน ค่ากาแฟเท่าไหร่คะ
ค่ากาแฟทั้งหมด1 ชั่วโมงค่ะ
ถ้าใช้จ่ายจนเวลาชีวิตหมด เราก็ต้องตาย นั่นคือเหตุผลที่เราต้องทำงาน เพื่อหาเวลาชีวิตให้ได้เยอะๆ
เหลือเวลาอีก100 ปีใช้ชิวๆเลยเว้ย
น้องกาแฟพันแก้ว
ได้ค่ะ
ส่วนคนรวยๆ มีเวลาชีวิตแทบจะเป็นอมตะกันเลยทีเดียว
ผมขอเวลาชีวิตหน่อยนะครับ ขอเวลาชีวิตหน่อยครับ
คุณเหลือเวลาชีวิตเท่าไหร่คะ
ผมเหลือเวลาอีกแค่1 ชั่วโมงครับ
ส่วนคนจนก็ต้องดิ้นรนหนีความตาย ถ้างั้นฉันจะให้เวลาชีวิตคุณ คุณจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ
โห คุณให้เวลาชีวิตผม10 ปีเลยเหรอครับ นี่ คุณคงมีชีวิตเป็น100 ปีแน่เลยอ่ะ คุณถึงให้ผมขนาดเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่แกขโมยเวลาฉันไปเหรอ เหลือให้ฉันแค่วันเดียวเองอะ
คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ทำไมเวลาของฉันมันหยุดเดิน กฎอีกข้อของเวลาคือการที่เราได้เจอรักแท้ เวลาจะหยุดเดินชั่วขณะ
จริงด้วย ของผมก็หยุดเดินเหมือนกัน
หรือว่าเราจะเป็น
เนื้อคู่กันงั้นเหรอ
ฮัลโหลค่ะแม่
จ้าโอ พ่อเสียแล้วนะลูก
ทำไมคะแม่
พ่อแกคงเบื่อการมีชีวิต แกอยู่มาเป็นพันปีแล้ว ก่อนตายพ่อโอนมรดกเวลาให้ลูกแล้วนะ
เฮ้ย เวลาของฉัน
ยินดีด้วยนะ ตอนนี้คุณแทบเป็นอมตะละ
กฎของเวลาอีกข้อ คือเราไม่สามารถให้เวลากับคนรักได้ แต่ฉันอยากลองให้เวลาคุณ
คุณก็รู้นี่ ว่ามันทำไม่ได้อะ คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ทำไมเวลาของฉันหายไป500 ปีอะ
หรือว่าผู้ชายคนเมื่อกี้จะขโมยเวลาของคุณไป
งั้นเรารีบตามไปเถอะค่ะ หยุดนะ ไอ้หัวขโมย เอาเวลาของฉันคืนมา
นี่แกพูดอะไรของแก แล้วแกเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงอะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแกเป็นคนขโมยเวลาของฉันไปอ่ะ
ฉันจะไปขโมยได้ยังไง ฉันจะไม่ได้จับตัวแกเลย แกลองคิดดูดีๆนะ ว่าใครกันแน่ที่จับตัวแก
คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แกเรารีบตามไปเถอะค่ะ เน็ต ฉันขอดูเวลาของคุณหน่อยสิ คุณขโมยเวลาของฉันจริงๆด้วย เป็นไปได้ไงอ่ะ คนรักกันให้เวลากันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ผมไม่ได้รักคุณแล้วไง ขอบคุณนะ สำหรับเวลา 1,000 ปี โอ๊ย นี่แก
ขอบคุณนะสำหรับเวลา 1,000 ปี ไอ้โง่
ฮัลโหลคิตตี้ อืม อืม <laughs> ขอบคุณสำหรับเวลา1,000 ปีนะ ไอ้โง่ ไอ้โง่ เฮ้ย เฮ้ย ดีนะครับ ที่ผมยังช่วยคุณไม่ทัน